หนัก หนักหรอกมันหนักป่าเด้อ ตายตายตาย วันตัวใหญ่ครับ มีแต่ปลาหน่อยครับ ปลาขาว กับปลา โอ้ยกระโดดอยู่ครับว่าพอถือปลาไอ้อิหยังกันล่ะ ปลาตองครับผม ถือมาสองตัวกระโดดโชว์อยู่ครับ เออ นี่ครับ ครับผมพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับผม กระสอบบางนาครับ มีมือที่สามครับผมเศร้าของมือที่สาม ที่สิไม่ยาม รอบยามหยังครับผม แต่ว่าหุ่น ไอ้เขาเจ้าสูบน้ำครับ บึมบึมเลยครับผม ว่าสูบน้ำขึ้นไปใส่ชนประทานไว้ครับไว้จะใส่หนาแรงครับผม อึ๊บน้ำลดบ่ น้ำลดหน่อยนึงครับผมพี่น้อง ถ้าน้ำลด เฮาสิมีลุ่นครับผม เดี๋ยวป่ามันสิเข้าใจว่าน้ำมันลด ป่ามันก็สิแล่นออกครับผมแต่ว่า น้ำคือบ่ลด โอ้ น้ำบ่ลด พี่น้อง เอา บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมแต่ว่าตอนนี้ฝนตกครับผม โอ้ยดีนะบ่ได้เอาโทรศัพท์มานำครับผม นี่เอาโกโปรครับ คิดอยู่ครับว่าถ้า ฝนตกนี่มันสิยากครับก็เลยบ่เอาโทรศัพท์มานำครับผม ห่วย โอ้เท่าใดแห่งวานลงวานลงฝนครับผมพี่น้อง โอ้เท่าใดแห่ง วานลงวานลงครับฝน ดีนะผมว่าได้ว่าได้เกี่ยวเขาครับ เขาดอครับผม ปืนก็เจ้าเกี่ยวแล้วครับน้ำทางนั่น ฝนตกใส่แล้วนั่น คือบ่ยังมาปิดบุนี่ คืนวานสิบ่ตกกับบ่จักครับ นี่ฝนมาตกยังมื้อเช้านั่นนี่ เอา คันฝนตกมื้อนี้ปุ๊บ ปลาสิเริ่มลงเริ่มยังเริ่มปีนเริ่มไต่แล้วครับผม ไปไปรุ่นครับผมน้ำลดอยู่ครับหน่อยนึง บุ้ยผมคุณครับผม ปลามาเล่นอยู่อยู่ใต้ ใต้ที่ผมเฮ็ด มองปลาลงครับผมบ่ได้กินมันดอกอันนี้ ลงไปข้างล่างแล้วครับ ปลากระโดดก็บ่มีแหม ว่าใส่ว่าสูบน้ำน้ำลดลง น้อยเดียวเองครับผม ตำบ่ลด ฝนสิตกบ่ฝนบาดนี้ แต่เก่าฝนตกนั่นแหละครับปลามันสิลงสิบืนสิไต่น้ำหน้าครับผม ตกเด้อ งานเขาเลยเด้อขันตก <laughs> อืม บ่มี ปลากระโดดจักตัว เป็นตามิดซีรีแท้ บ่มีเสียงดินเสียงหยังเลยครับผม มือที่สามอื้อ มันก็ดู ยกเลยครับ ยกออกหามีปลาตายปลาหยังครับผม มีบ่มีก็ต้อง ยกครับผมมีน้องรุ่นมือที่สามครับ เอา เออ นี่มันยกบ่ยากใส่บ่ยากครับ มันเป็น รอบน้อยๆเอง เออ เอา อึ๊บ มิ่งก็มาสายแท้มือ เพิ่นมายามตะไคร่สายของผมครับมือ อึ๊บ โอ้พี่น้อง ปลาซิวครับผม เขาปลาซิวเขาครับผม เอาไปเบิ้งครับผม พี่ เดี๋ยวสิเท่ครับ โอ้หมานปลาซิวมันปลาอีหยังครับเดี๋ยวเทออกมาเบิ้ง เต็มเลยนะครับผมโอ้บ่เต็มดอกแต่ว่ามันหลายครับ เผ็ดปลาแดก เป็นปลาซิวไปเฮ็ดปลาแดกครับ เอ๊ะปลาอีหยังมาถือกหลายแต่ว่ามันตายครับผม ถือมาขึ้น เมื่อวานกับยังมือแรงกับมาเบิ่งมายกไปอยู่ถือปลาสลิดครับ <coughs> ให้กัน ปลากระแยงครับผม เดี๋ยวเทเบิ่งเทเบิ่ง สวมคือเก่าครับ เต็มก็จะเทยากแน่ ตายไว้เถอะ มันคือตายบ่รู้ครับผม มันแย่กันมันหลาย เขาไม่หลายก็จะตายครับ เอ้าคือบ่เขาล่ะ เขา อึ๊บ เอ้ยเอาค้างไว้ทั้งต้นไม้ <laughs> งาตัน อย่าหักดื้อ โอ้ยไม่ได้แล้ว อึ๊บ โอ้หนักครับผม โอ้ปลายังเนาะ ปลาขาวปลานี่นะวะนี่ ลงไปลงไปลงไป ลงไปลงไปลงไป เออมันเป็นปลาอีหยังให้พี่น้องเบิ่งกันเถอะโอ้ยพี่น้อง ปลาร่วม ส่วนมากเป็นปลากระแยงครับผม เฮ้ยนี่ตัวนี้ตัวใหญ่ๆเขาไม่ไหม้อยู่นี่ครับ ขันได้ยังสีเนียวแก้วเลยครับผมเนี่ย ตัวใหญ่ๆนี่ครับ อ๋อ ยัง โอ้ เสียง โอ้จะได้เป็นน้อยไหมครับผม เฮ้ยก็ว่าไม่ได้ขวดไว้อยู่ ว้า เอามัดไว้ก่อนครับ โอ้ยตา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 ย อ่ะฝากไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวจะไปยาม อันนี้ไงก่อน เดี๋ยวกลับมาเอาครับผม เออใส่ไว้ก่อนพี่น้องติดตามครับผมเดี๋ยวไปรุ่นง่ายกันครับ เออน้ำเริ่มน้ำเริ่ม น้ำมันเริ่มย่วยลงมากครับมากแล้วครับพยายามสูบน้ำครับผม มันหล่นลงมาครับผมให้มันไหลออกลงไหม น้ำไหลหน่อยๆปลามันยังสิลงมากครับ โอ้ย ยังคือหงายท้องลอยอยู่พี่น้อง พี่น้อง เอ๊ะ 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 หนัก หนักหรอกมันหนักป่าเด้อ ตายตายตาย ว่านี่ตัวใหญ่ครับ มือนี้มีแต่ป่าน้อยครับผม นี่มีแต่ป่าน้อยครับ ปลาขาว กับปลา โอ้ยกระโดดอยู่ครับว่าบ่ถือปลาไอ้อิหยังกันล่ะ ปลาตองครับผม <laughs> ถือมาสองตัวกระโดดโชว์อยู่ครับ เออ นี่ครับ ปลาตองสองตัวครับ แล้วก็ปลาจีเดือดครับผม เห็นบ่ นี่เป็นปลาเห็ดปลาแดกครับ อืมปลาขาว เอ้าพี่น้อง เท่ครับผม หลายอยู่หลายอยู่ สูบไปหลายเด้อน้ำให้มัน เหลือน้อยๆ อย่างเงี้ยกับตัวน้อยหน่อยครับ นี่ เอาไว้ก่อน อะไรเนาะ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ บ่ออกบ่ลงแล้วครับผมพี่น้อง สั่นก่อนพี่น้อง โอ้หนัก เทก่อนเดี๋ยวจังว่ากันไหม นี่ อ๋ออันนี้ก็อยู่ไกลแท้ งมงามงมงามแท้ งมงามมาใส่หน้าผากงานเขาเลยครับผม เพื่อนเราว่าป่าคือบ่มีป่ามา ป่าใหญ่ๆมาถึงเนี่ย ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม ผลงานมือที่สามครับ เศร้าเนี่ยมือเศร้าของมือที่สามครับ ไปเฮ็ดปลาแดกครับผม จัดไป เฮ็ดปลาแดกเฮ็ดปลาแดกพี่น้อง อ๋ออุ้ย ไปจบขี้ทั้งหมดครับเพราะว่า ยังมีอีกป่าอยู่หุ่นอยู่ครับ นี่ <laughs> จากจันมาเป็นบันไดเลยบาน อืม อ่ะ อึ๊บ โอ้ยลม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  อึ๊บ เอาไว้ดีก่อนมา พี่น้องมา โอ้ ปากแง่งรุดใส่ครับผม เก็บเอาก่อน หลายตัวอยู่ตัวนี้ อึ๊บ ไปปลาแดกปลาแดก ปลาแดกครับผม อึ๊บ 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 ปึ๊บ สู้ผลงานอีกรอบก่อนครับ มือนี้เป็นปลาน้อยครับผม มือนี้เป็นปลาเห็ดปลาแดกครับ นี่ เออ เป็นปลาเห็ดปลาแดกครับมือนี้ ว่านได้ปลาตองห่วยมวน เกือบสิบกิโลคุณบ่ ว่านนี่ครับ เออ ถ้ามือมือว่านยังมือแรงก็ได้ปลาสลิดนะครับผม ตัดหัวตากแดดครับ ว่านนี่ว่านยังมือแรงยังมือเช้าได้ปลาตองยังมือแรงได้ปลาสลิดครับ นี่มือที่สามครับนี่ผลงานยังมือเช้ามือที่สาม แล้วก็ มือแรง เออมือแรงที่มาเบิงพาพี่น้องมาเบิงครับ เอาบ่ฟื้นหลุม สงสัยจะได้เพิ่มหลุมไหมครับหลุมนั้นบ่บ่ทันได้กินอยู่ครับผม เดี๋ยวจะเพิ่มหลุมทั้งยับเข้ามาทางในพี่ครับติดตามครับผม ตอนนี้ห้วยราชศิวะ ศรีแก้วครับกลับบ้านก่อนครับผม สวัสดีครับผมติดตามครับเดี๋ยวจะเอาหลุมมาเพิ่มจะเอา อ่าอีหยังล่ะ รอบเอาหยังมาเพิ่มอยู่ครับให้น้ำมันลดจังน้อยหนึ่งก่อนครับผมเอา มากลับบ้านครับ